ไปดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆ Which of the following is not true? อะไรไม่จริงเนี่ยเกี่ยวกับ product นี้ เราไปอ่านกัน 1. The product sold in a brand new product, not a used one. ใช่ไหม เป็นproduct เนี้ยที่ถูกขายเป็น brand new ใช่ไม่ใช่ ใช่จ้ะแม่ แต่ไม่ได้ของที่ถูกใช้แล้วใช่ปะใช่ อันนี้เก็บค่ะ ไม่ใช่ตัดออก ต้องไม่จริง It does not consume a lot of electricity. ไม่กินไฟ ใช่ไม่ใช่ ไม่กินไฟ ใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ไม่กินไฟตัดออกค่ะ เพราะในนั้นไม่กินไฟจริงๆ Is an imported product. เป็นของนำเข้าใช่ไหม ใช่ตัดออกค่ะ แต่ it comes in four colors ใช่ไหม ไม่ มีแค่สีเดียวคือสี black black อย่างเดียว ดังนั้นตอบไปเลยจวด ตอบข้อ 4 จ้า เก่งมากเห็นไหมเด็กๆคืออันนี้เป็นข้อสอบจริงนะครูเก๋ว่าไม่แปลกใจเลยว่าเด็กๆทำไมได้คะแนนเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้ซับซ้อนมาก ถ้าลูกๆทำครูเก๋มั่นใจเลยลูกๆปี 67 68 69 ต้องปังไม่ไหว ถ้าเรามาดูข้อสอบจริงเงี้ย ฝึกไปพร้อมกับครูเลดี้เก๋ๆแล้วเราไปฝึกเพิ่ม หนูเก่งแน่นอนลูก เราไปดูข้อต่อไปค่ะ อุ้ยแม่ ดูยากอะไรอ่ะ อุ้ยรูปอะไรอ่ะ ที่รักคะ เราไปดูพร้อมกัน รูปนี้มันน่า ถ้าเราดูคร่าวๆ เราไม่รู้ศัพท์นะ แต่เราดูค่ะ เราดูค่ะว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไร เชื้อโรคถูกต้องทำไมมองหน้าครูเก๋แล้วต้องบอกว่าเชื้อโรคอะลูก เศร้าแล้วนะ เศร้าแล้วนะลูก ไอ้บอกแล้วครูเก๋แล้วบอกเชื้อโรคอะถูกต้องค่ะ ต้องเกี่ยวกับการเชื้อโรค และการนำพาเชื้อโรคไปสู่ตัวคน เก่งมากค่ะ